โอ้โหจะคันจมูกหูแย่ไปได้ ถามจริงไม่มีใครคุยกันเลยไง ทำไมมันไม่พี่แมนมาคอมเมนต์คุย3 ชั่วโมงแล้วเหรอ
ไกลแล้ว
บอก กันในดอก แง่งแมงสาบ นอนสบายดีไหมเมื่อคืน3 ชั่วโมงอะเหรอ นอน
ตอนแรกเขาทักมาถามเขาถามว่ากินข้าวอะไรเลือกข้าวไปแล้ว
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
แล้วเขาก็บอกว่าแล้วตอนจะลงอ่ะกินอะไร หนูว่าถ้าหลับไม่ต้องปลุก สรุปข้าวกูก็ไม่ได้กิน
หนูก็ไม่ได้กิน แต่เลือกเนื้อไปอะอะไรไม่รู้
ว่าจะถ่าย vlog ซะหน่อย feel แบบมากินข้าวบนเครื่องโอ้ไม่ได้ถ่าย ไม่เป็นไร
ตอนตีดูตาสภาพดูตาแต่ละคนตอนนี้โบไม่ไหว
号班次前往吉隆坡的班机即将起飞，请尚未登机的贵宾。
พี่ปรับให้หนูเองเหรออัตโนมัติเลยเหรอ
ไอโฟนปรับอัตโนมัติ
เก่งว่ะสตีฟจ็อบส์
เพิ่งเคยใช้ไอโฟนไง นิ่งเลยอะคนดูอะไม่คิดจะคอมเมนต์คุยกันหน่อยเลย
คุณพัชรียุวกร
2,000 คนนะ ชวนกันคุยหน่อยเต้พวกแก